สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับวันนี้เราก็อยู่สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับวันนี้เราก็จะอยู่เกม ColorBANG นะครับก็ห่างหายกันไปนานจากการรีวิวเกมนะครับวันนี้เราก็มาเกมนี้นะเป็นเกมใหม่นะเพิ่งเปิดตัวเมื่อไม่นานมานี้นะครับเป็นเกมแบบทาสียึดพื้นที่นะแบบว่าประมาณว่าพ่นสีนะครับก็จะเป็นแบบ 3v3 นะครับเป็นการดวลกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเกมนี้มีอะไรบ้างให้เรามาดูตรงทางด้านซ้ายก่อนนะครับมันจะเป็นชื่อของเรานะตอนแรกมันจะเป็นชื่อแบบมั่วๆนะเราสามารถมาตั้งได้ฟรีนะอยู่ตรงนี้นี่ก็เป็นตัวละครที่เราเล่นนะอันนี้ก็เป็นผลการแข่งขันนะครับก็เล่นมาประมาณ3แมตช์นะก็แมตช์แรกได้ที่1แมตช์2ได้ที่2แมตช์3ได้ที่5นะ
ดู Season Pass
แล้วก็เป็นเกมภาษาไทยมีเสียงพากย์เป็นภาษาไทยด้วยนะ มาดูในส่วนต่อไปก็เป็นตัวละครนะครับนี่ ตัวละครมันมีเยอะอยู่นะมันจะคล้ายเกมของ PC อ่ะหรือ Nintendo เนี่ยจำไม่ได้ละเป็นเกมแบบใช้ปืนยิงในการยึดพื้นที่นะแบบใช้แต้มสีประมาณนั้นใครมีพื้นที่สีเยอะกว่าก็ชนะนะประมาณนั้นครับ
I yearn for grand battles that will go down in history.
นี่ก็เป็นเสียงพากย์นะครับอันนี้คล้ายมูลาดนะเป็นฮีโร่ที่เรียกว่าอะไรโจมตีใกล้นะนี่ครับเป็นประเภทนักรบนะอันนี้สามารถอัปเกรดได้นะมันจะเพิ่มทักษะนะ อันนี้มีการ preview ทักษะด้วยนะลองกดดูก่อนไหมดูได้ไหมเนี่ย อ๋อเนี่ยมันจะเป็นภาพเล็กๆนะครับก็คือเกมนี้เราไม่ต้องกดตีนะเราแค่กดให้มันลบพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นการแต้มสีนะครับ ส่วนตีปกติจะเป็นตีแบบอัตโนมัตินะ ก็จะมีแค่ skill โจมตีนี้แหละที่ต้องเล็งพิกัดนะประมาณนั้น นี่ก็จะเป็นแต้มในการทาสีนะมันน่าจะเกี่ยวกับ stack ในการทำสีเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ HP ต่ำแต่พลังโจมตีน่าจะสูงอยู่นะสามารถลองเล่นได้แล้วถ้าอัพไปเรื่อยๆมันจะปลดอะไรสักอย่างตรงนี้แหละ มีทำลายล้าง น่าจะเป็นแบบ skill นะเหมือนแบบเพิ่มเอฟเฟกต์มันเท่ขึ้นมั้งอันนี้พลังเสริมอุปกรณ์นะลด cooldown skill item โอ้ได้อยู่ก็เป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับการเล่นง่ายแล้วมันก็มี skin ด้วยละคร
Honor is the essence of a true samurai.
นี่ครับโคตรเท่เลยเห็นไหม เหมือนมูลาจริงๆนะเนี่
I yearn for grand battles that will go down in history.
ย นี่
Honor is the essence of a true samurai.
มันมีอะไรแบบระดับตำนานด้วย
Listen,
ดูดิ
chaos is whisper.
เฮ้ยสวมหน้ากาก โอ้โหเท่เกิน ดูดิเป็นร่างเป็นไฟนะ
I yearn for grand battles that will go down in history.
แต่ตัวแรกที่เราเล่นก็คือนี่ครับตัวนี้ครับ
Here for my autograph, too?
ลี โน่นะ นี่ ก็เป็นตัวเหมือน carry นะเป็นการทาสีบวก3นะก็เป็น stack แบบทั่วไปนะปานกลางนะสามารถเก็บได้ตรงนี้ มันก็มี skill ทักษะมั้ง กล่องแห่งพายุอ่ะไม่รู้คืออะไร น่าจะเป็นการ dash มั้ง skin ก็มีนะ ลอง skin ตำนานได้ไหมมีไหม มีแต่แบบหายากนะ
Here for my autograph too?
นี่ เท่อยู่
Here for my autograph too?
ตัวอื่นก็มีนะครับ
Shh! Don't let the mentor know I'm here.
มีตัวผู้หญิง แต้มทาสีก็ประมาณนี้ HP น้อยแต่พลังโจมตีเยอะนะ ก็เป็นมือปืนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรียกอะไรอาชีพ นี่ก็เป็นสาย support ครับ HP เยอะ
I knew it was you!
โอ้ก็ได้อยู่นะ
Oh,
นี่ก็เป็นมือปืน
I didn't notice you coming in. I was reading.
Relax, Clothie.
ไอโกะ
They don't mean any harm.
มือปืนเหมือนกัน โอ้ย ไม่ได้แย่นะเนี่ย
You want to try? I've got a spare one.
มิเรี ยม
Just don't break it, okay?
เป็นมือปืน มือปืน เยอะนะนักรบน้อยจะ
My suitcase?
น้อยอยู่
It's always been like that.
อันนี้แต้มทาสีน้อยนะแต่ว่า HP เยอะนะ
Poise and grace must always be maintained.
นี่มือปืน HP น้อย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับตัวละครนะ นี่ก็เป็น season pass นะ มันก็จะบอกเราแหละสามารถทำ quest แล้วก็มากดรับ season pass คล้ายๆ RoV นะครับ ก็เหมือนเกมทั่วๆไปนะ มี season pass นะ ต่อไปก็คือของสะสมนะครับ ของสะสมก็เป็นพวกสติกเกอร์นะ สามารถเอามาใส่กันได้นะ แล้วก็จะมีพวกเมื่อชนะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ มันก็อยู่ตรงเนี้ย สามารถ preview ให้เราดูได้นะ อันนี้ก็ท้ายนี่น่าจะเป็นพวกของที่เราติดตอนที่เราวิ่งมั้ง น่าจะใช่นะ อันนี้หลังนะครับ ก็คือปีกนะ มีปีกข้างหลังด้วยเห็นไหมเทพละ แต่ว่ามันจะต้องเติมมั้ง น่าจะใช่นะครับ ของฟรีไม่รู้มีหรือเปล่า มีสเก็ตบอร์ดด้วย มีตุ๊กตาหมีด้วยเนี่ย น้องแมวก็มีนะครับ นี่น้องตาโต จานไข่ดาวก็มา อย่างกับ PUBG เลย กีตาร์ก็มีนะ นี่ก็ค้อน100 ตัน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับของสะสม ต่อไปก็เป็นสวนสนุกนะสวนสนุกจะเป็นการสุ่มนะ สามารถดูเขาเรียกอะไรวิดีโอเพื่อได้แต้มได้ตั๋วมาสุ่มนะประมาณนั้น มันก็ไม่มีแจกนะตอนนี้ นี่ก็วงล้อสุ่มได้นะโอเค ลองดูรับทันทีนะ ถ้าดูโฆษณาจะเพิ่มเป็น2 เท่านะ ประมาณนั้น เอาอีก เอาอีก โอเค ไม่รู้ว่าทำอะไรเหมือนกัน ลูกอมพิเศษ อ๋อจะอัปเกรดตัวละครนะ เอาอีก เอาอีก โอเค เหมือนถ้าเราจะได้อันเนี้ยจำนวนการสุ่มก็คือเราต้องออนไลน์นะ ก็คือเล่นเกมนี้ประมาณเท่าไหร่30 นาทีก็น่าจะได้ 6-7 ครั้งนะประมาณนี้ อันนี้ก็คือร้านค้านะครับ ก็จะมีของขายเป็นแพ็กเกจมั้ง น่าจะได้ตัวละครนะ แต่ไม่รู้ว่าอัตรามันเท่าไหร่กันแน่นะครับ อัตราการซื้อของในเกมนะ น่าจะอันนี้นะมั้ง 10 บาทได้21 อัน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
แตะเพื่อดู
Quest
ตามที่บอกเลยแต่ไปดู quest
ผ่านด่านและเสร็จสิ้น quest รับแต้ม Season Pass
โอเคครับรับแต่ season pass นี่ไงได้200 XP มีของ season pass ก็กดรับไปนะครับ ตอนนี้ season pass น่าจะเวล7แล้ว รับทั้งหมดนะครับโอเคของเพียบเลย อันนี้ก็เป็นของที่สุ่มมั้ง ได้เหรียญสีม่วงไม่รู้ทำอะไรเหมือนกัน ผมเพิ่งเล่นมาไม่กี่ตานะครับ
Grand battles that will go down in history.
ลองอัปเกรดตัว ละครนะเรามีตัว อันนี้เยอะอยู่ โอเคไม่พออยากให้ถึงเวล7เหมือนกันจะได้เห็นในเนี่ยถ้ามีทำลายนะ ในส่วนต่อไปก็เป็นพวกการ login ต่างๆนะครับแล้วก็มี quest มือใหม่นะอันนี้ขอไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วกันนะอันด้านบนนี้ก็เป็นเงินที่ใช้ในการอัปเกรดนะครับ ก็มี quest ของเงินอยู่เหมือนกัน วันที่1ทำไปแล้วในวันที่2นะครับของก็ถ้าเล่นครบ7วันก็น่าจะได้เนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ชนะนะครับ ต่อไปก็เป็นกิจกรรมทั่วๆไปนะเป็นการ login 30วัน แล้วก็การเชิญเพื่อนอะไรต่างๆประมาณนี้นะกันนะเดี๋ยวเรามาลองเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ อันนี้เป็นโหมดแมตช์พ่นสีอ๋อมีหลายอย่างด้วยเนี่ย 3v3 หรือไม่ก็จะเป็นแบบรวมทั้งหมดอันอื่นยังไม่ปลดล็อกนะครับ มีก็มีหลายด่านอยู่นะเนี่ย นี่ก็มีแมตช์เดียวแล้วก็แมตช์ทีมนะครับต้องเลเวล7ตัวละครต้องตัวละครเลเวล7ก่อน แล้วเราไปเล่นแบบธรรมดาก่อนแล้วกันนะคลิปนี้ก็ยาวเกินไปแล้วไป let's go โอเคครับได้ห้องแล้ว เสียงติดลิขสิทธิ์เปล่าเก็บมานะครับ อันนี้ก็วิ่งไปกดใช้ skill นะ นี่ครับแค่เดินปกตินะไม่ต้องกดอะไรมันจะฟันให้เรานะ
Can you withstand?
นี่แล้วก็มี skill นะครับลาก skill ได้เป็น skill ลาก
You withstand?
เก็บไปครับ ที่อยู่ทางด้านบนนี่ก็คือนี่นะครับ เป็นการจำนวนสีของเรานะเป็นแต้ม ถ้าเราไปเหยียบสีของคนอื่นเราจะเดิน slow นะครับ อันนี้หนีก่อน เฮ้ยตัวใหญ่ขึ้นก็จะมีพื้นที่ในการทำสีเยอะขึ้นนะ
Can you withstand?
ยิ่งจำนวนสีที่อยู่ข้างบนเราเยอะก็เราจะชนะนะครับให้เรายื้อไปเรื่อยๆนะ เดินเยอะๆหน่อยละกันใช้พวก skill เยอะๆนะครับ โอเค
Can you withstand? You withstand? Can you withstand?
นี่ครับ ถ้าอีกฝั่งมาอยู่ในสีเราจะเดินช้าแล้วเราไปอยู่ในอีกฝั่งก็จะเดินช้านะครับมาค่อยๆเล่นไปนะ ตอนนี้ผมจำนวน 21% นะในการทำสีนะ ในตอนที่เรากดวิ่งมันก็มีจำนวนในการหมดเหมือนกันนะ
Can you withstand?
นี่ถ้ามาตรงกลางอาจจะได้วิ่งไวขึ้นมั้ง แต่ก็พยายามดูเลือดตัวเองนะครับแล้วก็ลบสีของฝั่งตรงข้ามดูนะ ถ้าเรากิ้งอย่างเงี้ยมันจะไม่ slow นะแต่ถ้าเดินปกติจะ slow นะ ไปไหนแล้วพี่มา ไม่รู้ในเกมมันจะกระตุกมานะ นี่ 34% นะมันก็มีเวลาหมุนอยู่นะ28วิหมดละ ค่อยๆฆ่าไปนะ ถ้าฆ่าทั้งหมดเราก็จะชนะนะตอนนี้เสียงมันกระตุกนะขออภัยด้วย ถ้าเดินตามไม่ทันก็กิ้งไปนะ โอเค นี้ 49% นะ ล่าเลย ก็จะมีพวกไอเทมต่างๆเราเก็บนะส่วนแต่ละไอเทมมันก็ต่างกันอยู่นะ เดี๋ยว2คนแล้วนะก็ ค่อยๆทำไปนะเจอก็ไฟไปเลย21วิ20วิโอเคไปหมุน นะจะฟันถ้าเราตัวใหญ่ขึ้นเราจะได้เปรียบนะคือเขาเรียกอะไร มุมในการโจมตีเราจะเยอะขึ้นนะ มันโจมตีกว้างครับโอเคถ้าข้ามหมดก็ชนะนะ ไม่ต้องรอเวลานะนี่ไงตาแรกก็โหดเลย <laughs> ถ้าเราอัพเกรดตัวละครเยอะขึ้นมันน่าจะโกงขึ้นนะอันนี้ถ้าใครเล่นตามทีหลังนี่คือน่าจะเสียได้เหมือนกันนะนี่ครับก็เป็น quest นะได้ quest เยอะอยู่นะโอเค เฮ้ยมีแมวกวักด้วยเติม55 บาท <laughs> ปลูกออมสินนะ สวนสนุกมีอะไรให้เราสุ่มไหมไม่มีนะ โอเคเนี่ยออนไลน์เพิ่มได้เพิ่มนะ เผื่อได้ตัวสุ่ม ไม่มีตัวสุ่มนะ ไม่เป็นไรอัปเกรดได้ไหมเนี่ย
I yearn for grand battles that will go down in history.
โอ้ขาด100 กว่าเลย อะ โอเคแต้มสีอะไรไม่รู้
Hello there. I'm the autonomous robot Piper,
ปลดล็อกรางวัลใหม่เฮ้ยตัวละคร
ready to serve.
ฮูรอน อันนี้ก็เป็นพวกเขาเรียกอะไรของที่เราจะได้นะยิ่งเล่นก็ยิ่งปลดล็อกนะทุกคนก็จะได้เหมือนกันนะไอ้พวกเนี้ย มันเป็นการเล่นพัฒนาฮีโร่นะ นี่คือไกด์นะเป็นบทเรียนนะสามารถเรียนแล้วก็จะได้ตัวเนี้ย ไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกันในรอสีนะมันได้รับความนิยมนะประมาณนั้น โอเคตัวละครใหม่ ตัวละครตัวนี้
Diagnostic check passed. All systems functioning properly.
ตัวละครพายอ่ะเป็นนักรบเหมือนกันนะเลือดเยอะทาสี3แต่พันโจมตีน้อยนะคือโจมตีเบานั่นเองแต่ถึกขึ้นนะ นี่ quest มือใหม่อ่ะ โอเครับไปครับ
My friend, would you care to sit for a portrait?
ปลดล็อก ทีย่านะเป็นมือปืนเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวลองไปเล่นตัวใหม่ดีกว่านะ ถ้าเราจะเล่นตัวใหม่ใช่ไหมให้เรากดตัวละครก่อนนะแล้วก็มาเลือกตัวละครแล้วก็มา
I'm contemplating my...
กดเลือกนะ
As an artist, I must always have my brushes at the ready.
แต่ตัวนี้บางนะ คือเลือดน้อย ถ้าเราไม่กดเลือกตัวละครมันจะไม่เลือกให้นะมันจะล็อกตัวละครที่อยู่หน้าหลักนะประมาณนั้น สามารถกดตรงตัวละครแล้วก็เข้ามาหน้าตัวนี้ได้เลย โอเคไปลองเล่นอีกทีนึงแล้วกันเป็นตัว carry นะเป็นมือปืนนะครับ มือ quest ผ่านด้วย กดรับได้ไหมเนี่ย ปกติเกมอื่นมันจะรับ quest ตอนที่กดหาห้องได้นะแต่เกมนี้เป็นบางอย่างที่ไม่สามารถกดได้นะเป็นบางอันนะโอเคครับนี่ ทำไมเราต้องเป็นเราด้วย <laughs> เกมนี้ก็ถือว่าดีนะสเปคต่ำมันน่าจะเล่นได้นะครับเกมนี้ ไอเทมก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะ กดสร้างพื้นที่ไป เอามาตรงกลางนะครับเพิ่มความเร็ว
Hey, whoa!
เฮ้ยยิงเป็นสีด้วยโอ้เรียบร้อยครับจัดไปหนึ่ง ถ้าเราทำสีไปเยอะเราจะชนะนะ
Inspiration has struck!
เราจะได้เปรียบนะครับ แต่ตอนนี้เลือดผมจะหมดแล้วเด็ มันเติมเลือดไงมาอ๋อมันฮิวเลือดเองนะ
Inspiration has struck!
ตอนนี้เราเป็นที่หนึ่งครับ12%นะ สังเกตดูครับไอ้หลอดสีขาวๆมันจะเป็นไอ้นี่นะระยะเวลานะ
Hey, whoa!
ถ้าอยู่ในสีเรามันจะไม่เสียไอ้แต้มไอ้นี่นะแต้มหาเรียกแต้มผสมสีอ่ะมันจะไม่เสีย มันเหมือนเป็นน้ำหมึกนะประมาณนั้น
Inspiration has struck!
ไอ้ตัวนี้ก็โกงเลยนะเหมือนไปสร้างพื้นที่แล้วแบบจำกัดวงเล่นของมันอ่ะ เรียบร้อยครับ มีคนได้ที่หนึ่งอยู่นะตอนนี้ เหมือนเวลายิ่งจะหมดคนที่ได้แต้มน้อยก็จะหมดนะ
Hey, whoa!
ยิ่งตัวใหญ่มันจะ เขาเรียกอะไร ยิงไกลขึ้นนะ นาคอสนะ นาคอสจะเสียเปรียบตัวตีไกลนะเนี่ยชนะ
Inspiration has struck!
เฮ้ยมันไล่ตามมา
Hey, whoa!
30 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ โอ้ยตายโอ้โห
Was I wrong about all of this?
อ๋อผู้เล่นล่างยังถูกคัดออกนะตอนนี้เรายังไม่ใช่นะโอเคยังได้อยู่ โอ้ยิงแรงยังอะ ได้เปรียบอยู่นะฝั่งนั้นนะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องเล่นด้วยนี่แหละ โอ้ ใจเย็นพี่ชาย โอ้ย
Hands off my creation.
โหเราไล่ฆ่าอย่างเดียวเลยเว้ย
Inspiration has struck!
โหยากนะอย่างเงี้ย โอ้มันตัวใหญ่อะน่าจะไม่ได้ที่หนึ่งแล้วแหละ
Was I
โอเคครับ ขอโทษด้วยกัน
wrong about all of this?
อาจจะต้องอัพเยอะกว่านี้นะ ถ้าเราอัพเยอะอาจจะชนะนะ โอเคได้ quest อันหนึ่ง ไปครับเรียกตัวเอาเป็นนาคอสต่อแล้วกัน
Honor is the essence of a
เราจะเก่งกับตัวนี้นะ
I acknowledge your qualifications.
ของรางวัลนะรับอะไรได้อีกไหมนะ โอเคได้ของเพิ่มแจ่มไปเลย กิจกรรม
Hello there.
อ๋อได้ skin ด้วย
I'm the autonomous robot Piper,
มี skin ฟรีแจกด้วยนะเนี่ย
ready to serve.
นี่เว็บไซต์น่าจะ ให้ข้อมูลนะช่างมันแล้วกันโอเคครับไปต่อไปต่ออันนี้คืออะไร รับต่อโอเคแป๊บ เอาเฮ้ย ไม่ใช่เราแล้วอันนี้50คืออะไรไม่แน่ใจ อาจจะเป็นตัวตึงก็ได้นะเนี่ย มาครับนาคอส let's go สร้างพื้นที่ไปตรงกลางโป๊ะ หยิบอันนี้มาสร้างความเร็ว ตอนนี้เราได้เป็นสีเทานะ
Can you withstand?
เล่นด้วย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 คน
This can't be happening.
เอ้ยโอ้ โห ไม่ได้ของดีว่ะ แย่เลย
Can you withstand? You withstand?
เฮ้ยมันหนีไป
Can you withstand?
คือค่าฝั่งนั้นจะไม่หมดนะครับเขาเรียกว่าอะไรมันจะไม่ตายก็คือมันจะเกิดมาใหม่แล้วก็มาผสมสีใหม่นะประมาณนั้น โอเคค่อยๆเล่นไป เฮ้ยเราจะใหญ่
Can you withstand?
อ๋อไม่สามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้นะ
You withstand? You withstand? You withstand?
โอเคได้อยู่ แต่เราก็ยัง 28% อยู่เลย
Can you withstand?
โอ้ยมันได้นั่นมาได้พื้นที่เยอะไป ผมพื้นที่น้อยจัดเลยตอนนี้ ระเบิดเวลาแล้ววะ ไม่รู้คืออะไรครับโดด เก็บพื้นที่ไปนะ โอ้มีลื่นด้วย
You withstand? Can you withstand? Wait!
ตามไปตามไปลามมันลามมัน ลามมัน โอ้โห
You withstand?
โอ้โหเสียดายว่ะ เฮ้ยจะแพ้ไม่ได้นะ คือแน่ๆเราต้องตัวใหญ่นะครับ ถ้ามันตัวใหญ่เนี่ยแพ้เลยนะ
Can you withstand?
โอเคตัวใหญ่แล้วเยี่ยม
This can't be happening.
ชนะใช่ไหม <laughs> โอเคอันดับ2แพ้เฉยอุตส่าห์ฆ่ามันได้นะโอเคครับก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะสำหรับเกม ColorBANG นะครับถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะใครมีเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์กันไปได้ผมจะพยายามกลับมาทำคลิปให้เหมือนเดิมนะครับเกมส่วนลิงก์โหลดเกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้ description ให้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกัน